มาดูพลังประชารัฐกันบ้าง หัวเรือใหญ่ของพลังประชารัฐ เอ้าเมื่อวานพลาดท่า ไปตกบันไดท่าไหนไม่รู้เนี่ยนะครับ บิ๊กป้อมครับ เมื่อวานนี้พลัดตกบันไดวัดโพฮะ จนต้องรีบนำตัวด่วนส่งโรงพยาบาลครับ เมื่อวานนี้ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าณพระอุโบสถ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร บิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ได้เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ นวัคหายุ สมธรรมมงคลเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเพื่อความเป็นสวัสดิมงคลแก่ประเทศชาติและประชาชน ในโอกาสดาวพระเสาร์ย้ายตามหลักโหราศาสตร์นั้น โดยมีการรายงานนะครับว่าพลเอกประวิตรได้ประสบอุบัติเหตุนะครับ เป็นการพลัดตกจากบันได แต่ว่าในบางสื่อก็มีการรายงานว่าเป็นการเพียงแค่เดินเซไปชนนะฮะ สะโพกเนี่ย ไปชนกับราวบันไดจนได้รับบาดเจ็บเท่านั้นเนี่ยนะครับ ภายหลังจากที่ทำพิธีเสร็จสิ้น ทีมงานจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ผู้สื่อข่าวเขียนมาอย่างนี้ผมมีโรงพยาบาลเดียวเลยเนี่ยนะครับ ที่บิ๊กป้อมจะเข้าไป ก็คือโรงพยาบาลพระมงกุฎเพื่อเช็คอาการบาดเจ็บทันที แล้วก็ล่าสุดมีรายงานข่าวออกมาบอกว่าบิ๊กป้อมไม่มีอาการบาดเจ็บที่รุนแรง แล้วก็สามารถกลับไปบ้านได้แล้วครับ